น้องซาน
โอ๊ยออกไปเลยน่ารำคาญขยะแขยง
อะอะไรอะ
อ้าวพี่พอลล่า
ค่ะ ว่าแต่เดี๋ยว น้องดาวกับน้องซันนี่เป็นคู่รักไบโพล่าเหรอคะเนี่ยฮะเดี๋ยวหวานกันเดี๋ยวถีบกันเนี่ย
ดาวคิดว่าทีมงานเข้ามานี่คะไม่นึกว่าเป็นพี่พอลล่า เออพี่พอลล่ามาทำอะไรคะเนี่ย
พอดีพี่พาจืดมาถ่ายงานที่สตูข้างๆนะคะเห็นน้าเด่นก็ถือข้าวของอะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ยเลยตามเข้ามาด้วย ว่าแต่ทำไมสั่งข้าวมาเยอะแยะคะมีงานเหรอหรือว่าสั่งทำบุญคะเพราะว่าร้านเขากำลังจะเจ๊ง
เออก็เร็วๆนี้แหละโอ้โห นี่ปากเสีย รู้ไหมวันนี้นะที่กองนะเขาเลี้ยงฉลองออกอากาศครบรอบร้อยตอนเว้ยเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องดาวไหนบอกว่าจะเลี้ยงกันแบบเล็กๆกับข้าวไม่กี่อย่างไงแล้วทำไมข้างนอกมีรถฟู้ดทรัคมาจอดตั้งสองสามคันล่ะครับ
เออ
ฟู้ดทรัคเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ดาวไม่ได้สั่งนะคะหรือว่าเป็นของสตูอื่นหรือเปล่าคะ
อืม You're welcome ผมเป็นคนสั่งมาเอง
อ๋อ
เขาเป็นใครวะเนี่ย
จะเรียกว่าผมเป็นคนดูแลสตูนี้ทั้งหมด ก็ได้นะครับ
โอ้โหนี่รปภที่นี่เขาแต่งตัวดีอย่างนี้เลยเหรอครับ
คือ คนดูแลเนี่ยหมายถึงว่า เป็นผู้บริหารใหญ่ฮะ เป็นลูกชายผู้ถือหุ้นใหญ่ในช่องนี้ครับแล้วผมเนี่ยก็เพิ่งกลับมาจาก แอล เอ ฮะ
คุณสายฟ้า
Nice to meet you ครับ
Nice to meet you นะครับคุณสายฟ้าครับ
Nice to meet you too ครับ
พวกผมสองคนต้องขอโทษด้วยนะครับคือพอดีพวกผมไม่ทราบเลยว่าคุณสายฟ้าเนี่ยกลับมาจากลอสแองเจลิสแล้วครับ
แอล เอ ฮะ
ที่เดียวกันครับ
Jet lag jet lag
jet lag นะ
ครับครับ ผมเห็นว่าวันนี้เป็นงานฉลองข่าวนี่อย่างวะ ครบรอบทีมงานอ่าอะไรสักอย่างร้อย อี พี ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับร้อย อี พี
กลับมา ฮะก็เลยสั่ง food truck มาสองคันให้สำหรับทีมงานไว้แบบไว้กินกันนะครับส่วนอีกคันเนี่ย สำหรับคุณดาวนะครับ เพราะผมเห็นว่าคุณดาวเนี่ย แชร์ Facebook อยากจะกินผัดไทยประตูผี ผมก็เลยสั่งมาให้พิเศษนะครับ ไม่ใช่ผีธรรมดานะครับ แต่เป็น ผีอยากดูแลน้อง
อ๋อ แต่ดาวทานคนเดียวไม่น่าจะดีมั้งคะแบ่งทีมงานทุกคนทานน่าจะดีกว่าค่ะ
โอ เอ็ม จี โอ้
ชัดเลยนะ เขาจีบน้องดาว ชี้หายแล้วน้องซัน
อ่าเอางี้ดีกว่าเออคุณสายฟ้ามีอะไรกับพวกผมเองไหมครับถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมกับดาวขอตัวก่อนนะครับพอดีเดี๋ยวใกล้เวลาถ่ายแล้วเดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวแล้วครับ
ใช่ค่ะใช่
คุณดาวครับไม่ต้องรีบครับคือคุณดาวไปทำงานก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยยังมีเวลาคุยกันทั้งวันนะ
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรี